นี่นายหายไปไหนมา ฮะ โทรไปก็ไม่รับ ทักไปก็ไม่ตอบ รู้ไหมเป็นห่วงขนาดไหน
ช่วงนี้งานที่บ้านเรายุ่ง
งานยุ่ง หมายถึงงานศิลปะ หรืองานมาเฟียเกาหลีนั่นเหรอ
อย่ามายุ่งกับผมเราดีกว่า เราเตือนไว้ก่อน
เราก็ไม่ได้อยากยุ่งหรอก แต่พี่ชายนายอะฆ่ากล้อง
ไม่ใช่แค่พี่เราฆ่ากล้อง เพราะเราก็ฆ่านายได้ด้วยนะปฏิเสธงานพ่อฉันไปซะไม่อย่างนั้นพวกนายจะต้องเสียใจ
เสียใจเหรอ นายก็เห็นสภาพเหมยแล้วนี่ ยังไงเนี่ยเราก็จะทำงานให้พ่อนาย แล้ววันหนึ่งเนี่ย พ่อนายก็จะช่วยเราแก้แค้นพวกไอ้เอม และคิวต่อไปคือจุนโฮ พี่ชายนาย
จะทำให้ยุ่งยากทำไม
ก็ข้างๆซะวันนี้เลยก็ได้
พวกนายอ่ะ ไม่มีวันเข้าใจความเจ็บปวดของพวกเราหรอก น่าเสียดายนะ ทั้งที่คิดว่าพวกเราน่าจะเข้ากันได้ดีแท้